ทำโครงการให้เช่าโซลาร์เซลล์ FPI Financial Power Innovation นะครับ มันเป็นนวัตกรรมการเงินพลังงาน ทุกคนทุก party win หมด โครงการแบบนี้นะครับ เราทำเป็นที่แรก
ครับ
ครับ สวัสดีครับอ่า microinverter เองเนี่ยก็เป็นประเภทหนึ่งของอินเวอร์เตอร์ที่มีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาสรุปที่หลังว่า microinverter จริงๆเนี่ยก็สามารถที่จะทำเงินหรือประหยัดพลังงานเนี่ยมากกว่านะครับแล้วคืนทุนได้เร็วกว่าอินเวอร์เตอร์ชนิดอื่นอย่างไร อาจารย์ต้องมาพูดเรื่องเรื่องการเงินก่อนนะครับ การลงทุนของของการติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยมันจะมีทั้งหมดเนี่ยสาม part ใหญ่ๆนะครับอันแรกก็คือเรื่องของ พี พี เอ พี พี เอ เนี่ยเราว่าทุกคนรู้จักแล้ว ก็คือจะมีบริษัทกอไก่มาลงทุนให้กับหลังคาบ้านคุณนะครับ แต่ พี พี เอ ก็จะมีข้อจำกัดในส่วนของเปอร์เซ็นต์การแบ่งนะครับแล้วก็สัญญาที่ยาวนานภาระผูกพันค่อนข้างเยอะนะครับแล้วอีกอันหนึ่งที่ พี พี เอ เนี่ยมีมีข้อจำกัดมากๆก็คือว่าสถานะการเงินเนี่ยมันต้องต้องมีความชัดเจนนะครับของบริษัทเนี่ยต้องมีความชัดเจนมากๆนะครับแต่ว่าทุกคนก็ยังบอกว่าเฮ้ย พี พี เอ มันก็ยังมีข้อดีอยู่ในตัวนะคืออะไรครับ พี พี เอ การมีข้อดีของ พี พี เอ คืออะไรครับถ้าตราบใดที่มี พี พี เอ ปุ๊บเนี่ยนะครับบริษัทที่เขาติดตั้งโซล่าให้เนี่ยก็ต้องมาดูแลครับเพราะเขาก็ต้องการให้ไฟมันออกมาดีที่สุดเพื่อให้ได้ส่วนแบ่งเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยมากที่สุดนะครับอันนี้อันนี้ก็คือก็คือข้อดีของ พี พี เอ นะครับแต่ว่าอย่างที่บอกเบื้องต้นข้อเสียก็ยาวนานมากนะครับยาวนานมากไม่ว่าจะเป็นการทำสัญญาที่ยาวนานนะครับการคืนทุนที่ยาวนานของเจ้าของอาคารเนี่ยนะครับนะหรือมองอีกนัยยะหนึ่งก็อาจจะไม่เลยแต่ตอนที่จันเข้าเข้ามาทำพลังงานใหม่ๆนะเขาทำสัญญากันยี่สิบห้าปีนะเดี๋ยวนี้เนี่ยเห็นล่าสุดที่เร็วๆเนี่ยก็สิบหกปีนะแล้วไอ้ยี่สิบห้าปีสมัยก่อนเนี่ยส่วนแบ่ง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายถึงอะไรครับคนมาติดตั้งเขาได้ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังงานต้องเน้นนะต้องเป็นพลังงานที่ใช้ในอาคารนั้นนะครับแล้วก็เจ้าของก็คือเจ้าของอาคารเจ้าของหลังคานะครับได้ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็คือระบบของที่เรียกว่า พี พี เอ มีคนมาลงทุนให้นะแต่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องเสียตังค์สักบาทนะครับอ่าแต่ว่าก็ได้ส่วนแบ่งนิดนึงอันที่สองนะครับอันที่สองเนี่ยเขาเรียก อี พี ซี อี พี ซี คืออะไรครับเจ้าของโรงงานเจ้าของอาคารเนี่ยครับไปจ้างคนมาติดนะครับไปจ้างมาติดเลยนะครับแล้วโดยที่ไม่ต้องมีส่วนแบ่งอะไรเลยนะครับไม่ต้องอะไรเลยนะครับติดแล้วก็ผลประหยัดก็จะเกิดแก่เจ้าของอาคารโดยตรงอันนี้ง่ายทำง่ายๆเสียเงินจบนะแต่มีข้อเสียเขาก็ว่ามันมีข้อเสียนะครับเพราะอะไรครับมันมีการลงทุนนะพูดกันตรงๆก็คือลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเจ้าของก็ลงทุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ทำให้หลายๆธุรกิจหยุดแล้วมาตัดสินใจว่าจะเลือกอะไรดีเพราะว่า พี พี เอ ก็ดีไม่ต้องลงทุนนะครับแต่
อืม
อี พี ซี
อืม
ก็ลงทุนนะครับแต่ว่าเจ้าของอาคารก็ได้คนเดียวแต่ พี พี เอ ก็มีคนอื่นได้ด้วยนะครับอันนี้เห็นพอเห็นความแตกต่างของของของสองระบบนี้นะฮะนี้
อืม
มันก็มีอีกตัวแทรก นะครับมีอีกตัวแทรกเข้ามาระหว่างกลางไอ้สองอันนี้ ก็คือเป็นลักษณะ อี พี ซี แต่เป็น Loan อี พี ซี แสดงว่าอะไรครับแสดงว่าตอนนี้มีคน อีกคนหนึ่งแล้วนะครับมีปัจจัยอีกปัจจัยแล้วนะครับเข้ามาร่วมเมื่อกี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นนะครับการทำธุรกิจจะเกิดขึ้นระหว่างเจ้าของ นะครับเจ้าของกับคนติดตั้งนะในกรณีที่เป็น อี พี ซี นะครับแต่ถ้าเป็น พี พี เอ ก็เกิดจากเจ้าของเงินนะครับกับเจ้าของอาคารครับแต่อันนี้มันจะมีสามคนนะครับสามฝ่ายนะครับหนึ่งเจ้าของอาคารนะครับ นะครับสองผู้ติดตั้งก็คือ อี พี ซี นะครับอันที่สามธนาคาร แบงก์นั่นแหละครับเงิน หรือสถาบันการเงินที่เอาเงินตรงนี้มากองให้แสดงว่าหลังจากที่คุณติดตั้งเสร็จ อี พี ซี ติดตั้งเสร็จแล้วจ่ายไฟนะครับตามข้อตกลงเลยนะครับ ธนาคารหรือสถาบันเงินก็จะจ่ายเงินให้กับ อี พี ซี และ อี พี ซี ก็จะเฟดออกไปทันทีนะครับจะไม่อยู่ต่อแล้วแต่จะอยู่ต่อในฐานะที่ อี พี ซี จะต้องดูแล การผลิตไฟก็คือดูแลการรับประกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าแต่ว่าพอเห็นว่ามีธนาคารเข้ามาเกี่ยวข้องแล้วนะครับตัวของเจ้าของอาคารเองหรือเจ้าของโรงงานเอง ก็ต้อง ยอมที่จะเสียส่วนหนึ่ง นะครับไปให้กับธนาคารเช่นแจ้งตัวเลขกลมๆนะครับแต่ก็ใกล้เคียงครับ วันนี้นะครับสมมุติว่าเราติดติดตั้งโซล่าร์แล้วเนี่ยเราได้ คืนทุนที่สี่ปีนะครับเรามีการคำนวณมีรายการคืนทุนที่สี่ปีครับถ้าเราคิดถึงว่านะครับถ้าสี่ปีนี้นะครับมีการผ่อนกับธนาคาร นะครับมีการผ่อนกับธนาคาร ธนาคารคิดดอกเบี้ยเราสี่ปีเนี่ยรวมทั้งหมดแล้วประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเห็นว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของห้าปี นะครับของสี่ปีเนี่ยมันก็คือห้าปี ดังนั้นแสดงว่าเมื่อกี้เนี่ยนะครับถ้าเรา อี พี ซี นะครับโดยไม่มีโลนเนี่ยเราคืนทุนในเวลาสี่ปีแต่ถ้ามีโลนขึ้นมาก็เป็นห้าปี นี่มันขึ้นอยู่กับมูลค่าการคำนวณวันนี้ผมเชื่อว่าเจ้าของโรงงานเจ้าของอาคารผู้ที่ทำธุรกิจเนี่ยเขาคิดเป็นอยู่แล้วเขาจะเก่งกว่าเราด้วยซ้ำเพราะเขาคลุกคลีกับธุรกิจของเขา ครับแต่วันนี้ Sumitra Power Energy เนี่ยกำลังเสนอแนวคิดใหม่นะครับจริงๆเราบอกว่าเราทำนวัตกรรมเราไม่ได้ทำนวัตกรรมทางเทคโนโลยีอย่างเดียวนะครับอันเนี้ย FPI เนี่ยนะครับ Financial Power Innovation มันเป็นนวัตกรรมการเงินพลังงานมันจะเป็นข้อที่สี่นะครับจากสามข้อทั้งหมดนะครับ ก็หนึ่ง สอง สามเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีคนได้มากมีคนได้น้อยแสดงว่าอาจจะมีคนได้เปรียบและเสียเปรียบแต่วันนี้ Sumitra Power Energy คิดตรงนี้ขึ้นมาทุกคนทุกปาร์ตี้ win หมดและเดี๋ยวดูเวลาเดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้ฟังนะครับวันนี้ความเข้าใจแล้วจะอธิบายง่ายๆแล้วก็ไม่ได้สลับซับซ้อนเลย
ครับ
เราจะใช้นวัตกรรมการเงินตรงนี้นะครับเพื่อนะครับทำโครงการให้เช่าโซลาร์เซลล์
ให้เช่า
ให้เช่าครับให้เช่าไม่ได้ซื้อนะครับ
อืม
ไม่ได้ซื้อนะไม่ได้แบ่งผลประโยชน์แต่ให้เช่า นะครับสูตรเป็นง่ายๆอย่างนี้นะครับถ้าวิศวกรของ Sumitra Power Energy เนี่ยไปสำรวจแล้วพบว่า นะครับท่านทำงานห้าวันหกวันเจ็ดวันยิ่งทำงานหลายวันยิ่งดีนะครับเช่นเช่นผมยกตัวอย่าง อ่าโชว์รูมรถยนต์ นะครับโชว์รูมรถยนต์ขนาดใหญ่ที่ท่านต้องเปิดแอร์เพื่อรอรับแขกทุกวันนะครับโชว์รูมนี้ไม่มีปิดนะครับเจ็ดวันทำการเปิดหมด นะครับ สมมุติว่านะเราไปดูแล้วไปวัดแล้วค่าไฟเนี่ยเขาใช้ประมาณ หนึ่งแสน บาทนะครับแต่ขอให้ หนึ่งแสน บาทนี้เป็นสเกลนะครับไม่ได้เป็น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 ตัวเงินจริงๆให้เป็นสเกลว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแสดงว่าถ้าเราติดตั้งโซลาร์เซลล์นะระบบไมโครอินเวอร์เตอร์ของเราเนี่ยนะครับเราติดตั้งไป หนึ่งร้อยกิโลวัตต์จะผลิตไฟหรือประหยัดไฟให้กับโชว์รูมนั้นได้ หกหมื่น บาทต่อเดือน หกหมื่น บาทต่อเดือนนะครับ แสดงว่าแสดงว่าสุมิตาให้เช่าในราคาแค่ สี่หมื่น ครับ แสดงว่าอะไรครับลูกค้าเจ้าของโชว์รูมมีส่วนต่างตรงนี้ สองหมื่น ผมจะให้เขาเช่าในระยะเวลาหกปี นะครับหกปีหกปีมีที่มาจากอะไรนะครับเนื่องจากไมโครอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ Hoymiles ของเรารับประกันสิบสองปี เราคิดครึ่งหนึ่งของการรับประกัน อ่าหกปีนะครับ เสร็จปุ๊บเนี่ยแสดงว่าลูกค้าก็ได้เดือนละ สองหมื่น บาทลองคูณดูนะครับ สองหมื่น บาทเนี่ยเจ็ดสิบสองเดือนนะครับก็จะเท่ากับลูกค้าได้ไป หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น บาทในระยะเวลาเช่าหกปีแล้วหลังจากหกปีเราจะถามลูกค้าว่าคุณจะไปต่อกับเราหรือเปล่าจะเช่าต่อไหมถ้าไม่เช่าต่อนะครับผมจะคิดค่ารื้อถอนประมาณ สี่ถึงห้า แสนบาทผมเอากลมๆนะครับ ผมจะคิดค่ารื้อถอน สี่แสน บาทสองนะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะซื้อสินค้าตรงนี้ที่อยู่บนหลังคาคุณร้อยกิโลวัตต์ในมูลค่าติดตั้งเริ่มต้นเนี่ยสองล้านกว่าบาทคุณมีสิทธิ์จะซื้อราคาในราคาเท่ากับค่ารื้อถอน คือ สี่แสน บาทเท่ากันนะครับ คราวนี้ลูกค้าก็ต้องเลือกละซึ่งเราเชื่อว่าลูกค้าจะต้องเลือกซื้อ นะครับส่วนมากเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยอาจจะมีบางส่วนที่อาจจะต้องเช่นเช่นเลิกกิจการหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เงินมันเท่ากันเห็นไหมฮะเงินมันเท่ากันระหว่าง รื้อถอนกับซื้อไปเลย นะครับสามผมมีให้เลือกอีกนะถ้าคุณแบบว่า กังวลใจหรือคิดไม่ออกอะไรเรามีทางออกที่สามให้ เมื่อกี้เราบอกว่า ผมเก็บ สี่หมื่น ใช่ไหมครับค่าเช่าต่อเดือนแล้วคุณเหลือ สองหมื่น ผมจะสลับครับผมจะเก็บค่าเช่าเริ่มต้นปีที่เจ็ดเนี่ยในราคาแค่ สองหมื่น แต่มันผลิตไฟได้ หกหมื่น ใช่ไหมครับแสดงว่าเจ้าของอาคารเจ้าของโชว์รูมนั้นได้ สี่หมื่น นะแสดงว่าอีกเจ็ดสิบสองเดือนเจ็ด เดือนปีที่เจ็ดถึงปีที่สิบสอง เขาจะได้อีกประมาณ สองล้านแปดแสนแปดหมื่น นะครับตลอดอายุเวลา สิบสอง ปีก็คืออายุการรับประกันของอินเวอร์เตอร์นะครับเจ้าของโชว์รูมจะได้เงินเท่ากับ หนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่น บาทบวกกับ สองล้านแปดแสนแปดหมื่น บาท แสดงว่าเขาได้สี่ล้านกว่าบาทโดยที่เขาไม่ต้องลงทุนเลยเห็นไหมครับ win ไหม
win มาก
win ไหมครับ win ไหมครับผม
คุ้มตั้งแต่เริ่ม
ถูกต้องครับผมถูกต้องครับผมต้องขออนุญาตว่าร้อยกิโลวัตต์เนี่ยถ้าคุณทำ
จนถึงจนจบ
พี พี เอ เนี่ยเปอร์เซ็นต์ที่คุณได้สิบห้า ยี่สิบหรือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็ไปไม่ถึง นะครับยังไงก็ไปไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นโครงการแบบนี้นะครับเราทำเป็นที่แรก นะครับเราคิดเป็นที่แรกนะครับเพราะว่าอะไรครับ วันนี้เจตนารมณ์ของสุมิตราเอเนจีหรือแม้กระทั่งผู้ก่อตั้งสุมิตรากรุ๊ปเองก็ตามเราทำธุรกิจอยู่บนพื้นฐาน win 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 แสดงว่าอะไรครับทุกคนที่เข้ามาร่วมทำธุรกิจกับสุมิตรากรุ๊ปสุมิตราเอเนจีก็จะได้รับ ความ win ไปด้วย นะครับเพราะฉะนั้นคุ้มค่าแน่นอนก็ให้ท่านเลือกแล้วต้องบอกว่าวันนี้มันเป็นนวัตกรรมการเงินใหม่นะครับแล้วก็ผมคิดว่าคนน่าจะสนใจเยอะมากหลังจากที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ก็ติดต่อเรามาได้นะครับเราก็พร้อมที่จะยินดีแล้วก็เราพร้อมที่จะให้บริการเต็มที่อยู่แล้ว นะครับทั้งนี้ เราทำธุรกิจแบบท่านได้เยอะเราได้เยอะ นี่คือ win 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 นี่คือความ win ที่สุมิตราจะมอบให้กับคู่ค้าทุกท่านขอบคุณครับ